สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tenconceptx นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ฮอลลีวูดคือผู้นำด้านการสร้างภาพยนตร์ของโลก และความบันเทิงชั้นนำของโลก ได้ผลิตนักแสดงและนักแสดงซูเปอร์สตาร์มากมาย ที่มีแฟนๆติดตามทั่วโลก โดยเฉพาะเมื่อพูดถึงดาราฮอลลีวูด พวกเธอสวย ฮอต และมีความสามารถจริงๆ ดาราฮอลลีวูดเป็นสัญลักษณ์ของคำว่าเสน่ห์ นักแสดงหญิงฮอลลีวูดทุกคนมีความสวยงาม และมีความสามารถเป็นนักแสดงฮอลลีวูดที่ร้อนแรงที่สุด เราได้รวบรวมรายชื่อนักแสดงหญิงฮอลลีวูดที่เซ็กซี่ที่สุด สิบ อันดับแรกในปี สองพันยี่สิบสาม นักแสดงหญิงฮอลลีวูดเหล่านี้ ได้รับการจัดอันดับตามบุคลิกที่น่าดึงดูด และความนิยม รายชื่อนักแสดงฮอลลีวูดที่เซ็กซี่ที่สุด มีคนไหนที่ชอบและน่าหลงใหลบ้างไหม สิบ ดาราฮอลลีวูดที่เซ็กซี่ที่สุดในปี สองพันยี่สิบสาม อันดับที่ สิบ เจสสิก้า อัลบา นักแสดงหญิงที่เกิดในแคลิฟอร์เนีย เป็นนางแบบภาพยนตร์และรายการทีวีที่มาแรงที่สุดอีกด้วย เธอปรากฏตัวบนหน้าจอเมื่ออายุได้ สิบสาม ปี ใน The Secret World of Alex Mack และ Camp Nowhere เธอได้ปรากฏตัวในฐานะนักแสดงหญิงที่เซ็กซี่ที่สุดคนหนึ่งของฮอลลีวูด บนหน้าปกนิตยสารชื่อดังหลายฉบับ นอกจากนี้เธอยังเป็นที่รู้จักในฐานะนักแสดงหญิงเม็กซิกันที่เซ็กซี่ที่สุด และเป็นนักแสดงที่ร้อนแรงที่สุดในรายการธุรกิจ เธอเป็นที่รู้จักในเรื่องความงามของเธอในภาพยนตร์เรื่อง Fantastic Four Sin City และ Machete อันดับที่ เก้า Keira Knightley Keira Knightley เป็นนักแสดงฮอลลีวูดยอดนิยม ที่มีบุคลิกที่มีความสามารถและน่าดึงดูดอย่างแท้จริง เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบหก มีนา ปี หนึ่งเก้าแปดสี่ ที่ลอนดอนประเทศอังกฤษ เธอประสบความสำเร็จในอาชีพการงานในฮอลลีวูดมาโดยตลอด เนื่องจากเธอเคยแสดงภาพยนตร์ฮอลลีวูดฟอร์มยักษ์หลายเรื่อง เช่น Pirates of Caribbean The Hole Bend It Like Beckham Love Actually Pride and Prejudice เป็นต้น เนื่องจากการแสดงที่โดดเด่นของเธอ เธอได้รับรางวัลมากมาย และได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงภาพยนตร์หลายเรื่อง ด้วยความสำเร็จเหล่านี้ เราสามารถพูดได้เลยว่า เธอกำลังครอบครองฮอลลีวูดด้วยเสน่ห์และพรสวรรค์ของเธอ เมื่อพูดถึงหุ่นที่เซ็กซี่ของเธอ เธอสูง ห้าฟุตเจ็ด นิ้ว พร้อมรอยยิ้มที่สวยงาม ดวงตาที่น่าดึงดูด และบุคลิกที่มีความสามารถ นั่นเป็นเหตุผลที่เธอได้รับการยอมรับว่า เป็นหนึ่งในนักแสดงฮอลลีวูดที่เซ็กซี่ที่สุดในปี สองพันยี่สิบสาม อันดับที่ แปด Odeya Rush น้องสาวเพียงคนเดียวจากพี่น้อง หก คน มีพรสวรรค์ด้านการเขียนโดยกำเนิด และเป็นส่วนหนึ่งของโลกแห่งความบันเทิงมาตั้งแต่วัยรุ่น โดยพื้นฐานแล้วเธอเป็นนักแสดงและนางแบบที่เกิดเมื่อวันที่ สิบสอง พฤษภาคม ปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด ในประเทศอิสราเอล ผู้ได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลออสการ์จากสาขานักแสดง Lady Bird รัฐรับบทนำใน The Giver นอกเหนือจาก Goosebumps และ Dumb Pin เธอได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งในผู้หญิงอิสราเอลที่สวยที่สุดนอกเหนือจากนักแสดงฮอลลีวูดที่เซ็กซี่ที่สุด Odeya Rush เป็นส่วนหนึ่งของแบรนด์ที่มีชื่อเสียงเช่น Tommy Hilfiger และโฆษณา Guess เธอเริ่มต้นอาชีพด้วยการเป็นนางแบบ นักแสดงหญิงได้รับรางวัลในเรื่อง Goosebumps ในปี สองพันสิบหก ในฐานะรางวัลศิลปินรุ่นเยาว์ นอกเหนือจากรางวัล Lady Bird ในรางวัล Award Circuit Community Award อันดับที่ เจ็ด Eiza González นักแสดงหญิงฮอลลีวูดผู้มีความสามารถอีกคนในปี สองพั พันยี่สิบสาม ก็ไม่ใช่ใครอีกนอกจาก Eiza González ละครโทรทัศน์เรื่องแรกของเธอ Laura Once Upon a Time ได้รับรางวัล Revelation หญิงที่ดีที่สุดของเธอ นอกเหนือจากการได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงผลงานอื่นๆ นักแสดงหญิงยังได้รับรางวัล Kids Choice Award ในฐานะศิลปินยอดเยี่ยม และเสียงจากภาพยนตร์แอนิเมชันเรื่อง The Croods นอกจากนี้สาวสวยของเม็กซิกัน ยังออกอัลบั้มเดี่ยวของเธอในปี สองพันสิบ และ สองพันสิบสอง และยังเคยเป็นโฆษกของหลายแบรนด์อีกด้วย brand ambassador ของ Neutrogena ในปี สองพันสิบห้า นักแสดงสาวฮอลลีวูดสุดเซ็กซี่ ได้แสดงความสามารถของเธอในภาพยนตร์ ตั้งแต่ภาพยนตร์ภาคแยกของ Fast and Furious อย่าง Hobbs and Shaw ไปจนถึง Bloodshot และ Godzilla versus. Kong อันดับที่ หก Rosie Huntington ไวท์ลีย์ Rosie Huntington เป็นนางแบบนักแสดงนักออกแบบ และนักธุรกิจหญิงสาวชาวอังกฤษอีกด้วย เธอเป็นที่รู้จักเป็นอย่างดีจากผลงานของเธอในด้านค้าปลีกชุดชั้นใน Victoria's Secret เมื่อเข้าสู่วงการการแสดง เธอกลายเป็นที่รู้จักจากบทบาทสนับสนุนในภาพยนตร์เรื่อง Transformer เธอยังมีบทบาทที่ยอดเยี่ยมในภาพยนตร์เรื่อง Mad Max Fury Road ตอนนี้เธออยู่ในความร่วมมือทางศิลปะกับแบรนด์แฟชั่นผ้าเดนิมเพจด้วยรูปร่างส่วนสูง ห้าฟุตเจ็ด นิ้ว ผมสีทอง และรูปร่างที่โดดเด่นและเซ็กซี่ เธอสมควรได้รับการกล่าวถึงในรายชื่อนักแสดงฮอลลีวูดที่เซ็กซี่ที่สุดในปี สองพันยี่สิบสาม อันดับที่ ห้า อเล็กซานดรา แดดดาริโอ เราจะเพิกเฉยต่อนักแสดงหญิงที่ร้อนแรงที่สุดคนหนึ่งของโลก อเล็กซานดรา แดดดาริโอ ในการจัด สิบ อันดับหญิงเซ็กซี่ของฮอลลีวูดได้อย่างไร อเล็กซานดรา แดดดาริโอ เป็นนักแสดงชาวอเมริกันสุดฮอตที่เกิดเมื่อวันที่ สิบหก มีนาคม ปี หนึ่งเก้าแปดหก ที่นิวยอร์ก ภาพยนตร์ที่ดีที่สุดของเธอบางเรื่องในฐานะนักแสดงได้แก่ Hall Pass Texas Chainsaw สาม ดี San Andreas Baywatch เป็นต้น นอกจากนี้เธอยังปรากฏตัวในซีรีส์ทีวีบางเรื่องเช่น True Detective New Girl และอื่นๆอีกมากมาย ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เธอได้รับเสียงวิจารณ์อย่างกว้างขวาง จากซีรีส์ตลกดราม่าอเมริกัน ในเรื่อง The White Lotus ไม่ต้องสงสัยเลยว่าเธอเป็นหนึ่งในนักแสดงหญิงที่เซ็กซี่ที่สุดของฮอลลีวูดในปี สองพันยี่สิบสาม อันดับที่ สี่ อลิซาเบล โอเซน อลิซาเบล นักแสดงสาวจาก The Avenger ผลงานของเธอในภาพยนตร์หลายเรื่อง ตั้งแต่ภาพยนตร์โทรทัศน์เรื่อง How the West Was Farmed ไปจนถึงกัปตันอเมริกา Civil War และ Doctor Strange in the Multiverse of Madness คือภาพยนตร์เรื่องใหม่ของเธอในชื่อ Scarlet Witch อลิซาเบล โอเซน นักร้องที่เกิดในอเมริกา เรียนรู้การร้องเพลงและเต้นบัลเล่ต์ในวัยเด็ก นอกเหนือจากการแสดงในภาพยนตร์เช่น The Adventure of Mary Cat and Ashley นักแสดงโทรทัศน์และภาพยนตร์ชาวอเมริกันรายนี้ ได้รับการเสนอชื่อเข้าชิง แปด ครั้งจาก ยี่สิบเจ็ด รางวัล จากนักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยมหลายรางวัล เมื่อพูดถึงหุ่นอันเซ็กซี่ของเธอ เธอเป็นนักแสดงที่มีส่วนสูง ห้าฟุตหก นิ้ว มีดวงตาสีน้ำตาลแดง และมีบุคลิกที่มีความสามารถ นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมเธอถึงเป็นนักแสดงที่เซ็กซี่ที่สุดในฮอลลีวูด มาเป็นเวลานาน อันดับที่ สาม วานเนซ่า เคอร์บี้ สาวงามที่เกิดในสหราชอาณาจักร เป็นลูกสาวของบรรณาธิการ นิตยสาร และนักแสดงละครเวทีทางโทรทัศน์และภาพยนตร์ ผลงานละครเวทียอดเยี่ยมของเธอได้แก่ The Address Test ซึ่งได้รับการยกย่องจากความสามารถของเธอ และเรื่อง All My Son ได้รับรางวัล Rising Star Award นักแสดงหญิงที่ได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลเอมมี่ ได้รับรางวัล British Academy Television Award จาก The Crown และ Princess Margaret ในบทบาทสมทบนักแสดงหญิง Hobbs and Shaw เขย่าวงการด้วยการแสดงนำครั้งแรกใน In Pieces of Woman ซึ่งคว้ารางวัลนักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยมของเธอ ในเทศกาลภาพยนตร์เวนิส นักแสดงหญิงจาก The Queen of Country กำลังมีความสัมพันธ์กับคอลัมเทอร์เนอร์ ซึ่งเพิ่งเลิกกันในปี สองพันยี่สิบ ภาพยนตร์ที่กำลังจะขึ้นมาของนักแสดงคือ Mission Impossible เจ็ด และ แปด อันดับที่ สอง Megan Fox เมแกน ฟ็อกซ์ เกิดวันที่ สิบหก พฤษภาคม เป็นนักแสดงและนางแบบสาวชาวอเมริกัน หลังจากประสบความสำเร็จในอาชีพนางแบบของเธอ เธอเริ่มมีผลงานการแสดงในปี สองพันหนึ่ง และปัจจุบันเธอเป็นหนึ่งในนักแสดงฮอลลีวูดที่เซ็กซี่ที่สุดในโลก ฟ็อกซ์โด่งดังในบทมิเกล่าเบน ในบทแฟนสาวของไชอาเลอบัฟในเรื่อง Transformer จากบทนี้ทำให้เธอได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลใน Teen Choice Award เธอได้รับการยอมรับว่าเป็นหนึ่งในสิบดาราฮอลลีวูดที่สวยที่สุด เธอมีบทบาทที่น่าทึ่งในภาพยนตร์เรื่อง The Transformer เมแกนดูเหมือนแองเจลิน่าโจลีและถือเป็นตัวอย่างที่แท้จริงของหญิงสาวสวย เธอได้รับชื่อเสียงจากภาพยนตร์เรื่อง Jennifer's Body และ Transformer สอง อันดับที่ หนึ่ง สการ์เล็ต โจแฮนสัน ในความคิดของผู้คนจำนวนมาก สการ์เล็ต โจแฮนสัน เป็นหนึ่งในผู้หญิงอเมริกันที่สวยและเซ็กซี่ที่สุดในขณะนี้ ไม่ต้องสงสัยเลยว่าสการ์เล็ตขึ้นปกนิตยสารหลายฉบับ และสิ่งพิมพ์หลายร้อยฉบับตลอดหลายปีที่ผ่านมา ด้วยเหตุนี้เธอจึงเป็นนักแสดงฮอลลีวูดที่เซ็กซี่ที่สุดในปี สองพันยี่สิบสาม สการ์เล็ตสร้างความโดดเด่นให้กับจอภาพยนตร์ด้วยการแสดงที่น่าทึ่งและผลงานที่น่าทึ่งในภาพยนตร์หลายเรื่อง เธอเล่นบทบาทที่น่าทึ่งของแบล็ควินโดว์ในซีรีส์ Marvel Comics Avengers นอกจากนี้เธอยังมีแฟนเพลงจำนวนมากทั่วโลก ซึ่งทำให้เธอแตกต่างจากคนอื่น เป็นยังไงกันบ้างครับกับ สิบ ดาราฮอลลีวูดที่เซ็กซี่ที่สุดประจำปี สองพันยี่สิบสาม ถ้าชอบแนวทางในการทำคลิปฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ